กฤษนะล้วงลูกพรีเมี่ยมวันนี้ล้วงลึกคฤหาสน์ร้อยล้านของเซียนพระคนดังป๋อง สุพรรณ สวัสดีครับคุณป๋องครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหนี่นอกจากบ้านจะอลังการมากแล้ว
ครับ
ก่อนจะไปถึงบ้านต้นไม้ก็อลังการครับเซียนป๋องครับ
ครับ ครับผม
โอ้นี่นี่ต้นอะไรเป็นต้นอะไรบ้างครับเนี่ยแน่นไปหมดเลยนะครับ
เป็นต้นไม้ที่เป็นไม้มงคลฮะ ที่หายากเราก็อยากมีกับเขาบ้าง
โอ้นี่ครับ
ก็คือพอต้นไม้แล้วมันก็ร่มเย็นนะพี่
เริ่มจากต้นแรกนี่ต้นองค์ประธานของบ้านนะครับ
ต้นนี้เหมือนเป็นประธานต้นไม้ฮะเขาเรียกต้นกันเก่า
โอ้นี่ไม้มงคลเลยนะฮะ
ไม้มงคลกันเก่า
หนึ่งในเก้าไม้มงคลที่เขาใช้ลงเสาเสาเอกของปลูกบ้านใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
กันเกลาต้นนี้คุณป๋องคงปลูกมาเป็นร้อยๆปีนะครับผมว่าตั้งแต่ภพชาติที่แล้วแน่ๆเลยครับ
<laughs> ต้นนี้ไม่ได้ปลูกไปไปซื้อเขาฮะ แต่เป็นไม้ที่หายากกว่าจะได้ก็เป็นปีนะฮะสั่งไว้
อ๋ออย่างนี้ก็แบบเป็นไม้ขุดล้อม
สั่งไว้ ครับล้อมไว้
คือเป็นต้นใหญ่โตมือมาอย่างนี้อยู่แล้ว
ครับ
เดี๋ยวนี้ยุคฟาสต์ฟู้ดครับ แม้แต่ต้นไม้ยัง Delivery ขุดล้อมมาส่งกันถึงที่บ้านเลย แต่ต้องยอมรับนะครับว่าบ้านพี่ป๋องเนี่ยเขียวครึ้ม เพราะดูแต่ละต้นสิครับ big big ทั้งนั้นเลยอะ
ครับ
โอ้โหนี่เฉพาะต้นไม้นี่แต่ละต้นล้วนเป็นไม้แบบไม้เก่าแก่หายากไม้ในวรรณคดีครับคุณป๋องครับ
ครับ ครับ อันนี้ดอกสวยเขาเรียกทองฟาว
อ๋อ
ต้นทองฟาวที่ขึ้นอยู่ตามท้องนาดอกสีสวยๆส้มๆนะฮะ
อ๋อ ที่เคยเป็นนางเอกละครนี่อีทองกวาวนี่นะฮะนี่นี่ตอนนี้ฮะโอ้โหนี่ก็เป็นสิบสิบปีนะครับ
อันนี้ อันนี้ไม้พยุง
อ๋อนี่นี่ไม้ไม้เนี่ยนะไม้เขา
ที่ที่เขาไม้มงคลที่เขาห้ามห่วงห้ามอะฮะเผอิญได้มาต้นก็ปลูกไว้เป็นมงคลฮะ
ใช่ใช่ โอ้นี่ฮะ
นี่อันนี้กระโดน
กระโดนนี่ก็ไม้ใหญ่นะครับ
ไม้ใหญ่กระโดนนี่กินยอดได้นะฮะ ยอดอ่อนนี่กินได้เขาเรียก
อ๋อ
ที่เพลงเขาร้องอะแม่ดอกกระโดนอะไรนี่แน่
โอ้นี่เลยครับนี่ส่วนใหญ่ก็ถ้าเกิดธรรมชาติเขาเนี่ยก็มันจะขึ้นตาม
ตำป่า
ท้องไร่ท้องนาตามป่าอย่างนี้นะฮะเป็นไม้ป่าอย่างหนึ่งฮะ
อ่าครับครับ ไม้ป่าครับ
หรืออยู่ตามท้องทุ่งนี้นะฮะ
อันนี้กำลังนิยมมากก็คือต้นมั่งมี
โอ้โหนี่ดูครับ
ฮะ ต้นมังหมีใคร
เป็นการตอกย้ำถึงบารมีของเจ้าของบ้าน
ครับ
และเจ้าของต้นไม้ด้วยนะครับ
ครับคือเป็นไม้มงคลอ่ะชื่อก็ดีฮะใครอยู่ปลูก้ไว้ก็จะได้มั่งมีสีสุขอะไรเงี้ยครับ
โอ โอ้นี่ต้นมั่งมีนะครับ
ครับต้นมั่งมี
นี่ฮะแต่คนจะเป็นเจ้าของได้ต้องมั่งมีอยู่แล้วนะครับ
ก็เป็นไม้สวย ก็ลีลาเขาจะอ่อนช้อยแล้วก็ดูแล้วมันสวยอ่ะแล้วก็พอออกเป็นพุ่มๆอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับ
ไอ้นี่ต้นพับลูกพับ
โอ้โห เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับเนี่ยว่านอกจากเสี่ยป๋องจะเป็นเซียนพระแล้ว ยังเป็นนักเลงต้นไม้อีกด้วยแฮะ
อ่านี่มาอีกแถวนึงนะครับของต้นไม้ใหญ่หายาก
ครับ ครับไม้ใหญ่ อันนี้ไม้ยม
รอบบ้านคุณป๋องเลยนะครับ
ครับ ไอ้ต้นที่เห็นข้างหลังเนี่ยหายากต้นจัน
โอ้โห โอ้โหนี่ต้นใหญ่มากอ๋อนี่ต้นอินจันเนี่ยนะครับ
ต้นจัน นะอินจันที่เขาหากันแต่ที่
ไอ้ที่ลูกมันเหลืองๆหอมๆนะครับ
ใช่ครับใช่ใช่นะ
โอ้นี่ส่วนใหญ่เมื่อสมัยก่อนนี่
ก็จะออกออกลูกแล้วนี่ออกลูกแล้ว
มันจะอยู่ตามวัดนะตามลานวัดนี่นะ
ตามวัดอ่านั่นแหละที่เราไปเก็บกินอ่า
เด็กๆวัดมาไปเก็บกินใช่
อันนั้นก็คือต้นกระจะ ต้นกระจะต้นที่เนี่ยต้นใบเขียวๆเนี่ยนะฮะ อันนี้เป็นเป็นเป็นต้นไม้ที่
อ๋อ
สมเด็จพระกรมหลวงนะฮะ
ครับ
กรมหลวงชุมพรเนี่ยไปปลูกไว้ที่หน้าวัด ปากคลองมะขามเฒ่าหลวงปู่สุข
โอ้โหพระเกจิขลังสมัยโอ้โหร้อยปีก่อนแล้วมั้งครับ
อ่า ทีนี้ ผมก็เออเห็นว่าเป็นไม้มงคลขนาดว่ากรมหลวงชุมพรเนี่ยไปปลูกไว้กับหลวงปู่สุขซึ่งโด่งดังในวงการพระอยู่แล้ว
ใช่ใช่
ผมก็เลยอยากได้ต้นกระจะ
พี่ป๋องก็เลยไปขุดที่หน้าวัด เอ้ย ไม่ใช่ครับ ไปขุดล้อมจากที่อื่นมานั่นเอง
แล้วต้นถัดไปไม้พยอมดอกก็จะหอม
ครับ โอ้โหนี่ครับเป็นไม้โบราณเก่าแก่หายากนะครับ
นะที่มีลีลา ครับ ต้นนี้ก็คือลูกเกด
อ๋อ
นะลูกเกดไอ้นี่มะยมแดง
อืมครับ
มะยมลูกใหญ่ๆสีแดง
นี่คุณป๋องชอบมากเลยนะ
ก็ชอบฮะ
ต้นไม้นี่นั่นเลยนะครับ
ผมเป็นคนชอบเป็นคนโบราณอ่ะปู่ย่าตายายเราอยู่บ้านนอกไง
อ่า อ่า
พอเรามาอยู่กรุงเทพเราก็อยากจะให้บ้านเราเนี่ยเป็นสวนเป็นป่า
คุณป๋องก็เลยต้องลงทุนนี่ฮะสร้างป่าย่อยๆขึ้นมาในบ้าน
ครับ ครับ ครับ
ด้วยมูลค่ากว่าสิบล้านบาท
โอ้โห พี่อ๋อยถามซะพี่ป๋องไม่กล้าตอบ เอาแต่หัวเราะอย่างเดียวเลย นี่มุมสวนเบาๆหลังบ้าน เดี๋ยวเรายกล้อลัดเลาะไปดูฝั่งหน้าบ้านพี่ป๋องกันมั่งครับ
โอ้โหดูครับ
ครับ
ต้นไม้
ครับ
รอบบ้านเลยครับ
รอบบ้านรอบบ้าน
โดยเฉพาะด้านหน้าบ้านนะก็มีต้นไม้ที่ไม่ซ้ำแบบเลยนะครับ
ฮะ ไม่ซ้ำไม่ซ้ำฮะไม้หายากอีกฮะเขาเรียกไม้ชุมแสงที่
อ๋อ ครับ
ที่พระเกจิสมัยก่อนเอาไปทำตะกรุด นี่คือไม้
อ๋อนี่แหละครับอ๋อ
ไม้ชุมแสง จะขึ้นตามกลางทุ่งนาตาม
ครับ
ตามสวนตามอะไรใหญ่ๆนี่นี่ก็เป็นร้อยปีฮะ
ครับแล้วนี่มีต้นแหเลยครับมีแหเลยครับ
ต้น ไม่ใช่แผลนั้นเราแบบเอาเคสหน่อยดักดักเงินทอง
อ๋อนี่มีเล่นของทุกทุกจุดนี่มีการเล่นของฝังของมาตลอดนะครับ
ครับไอ้นี่ต้นกระโดน
อ๋อดัก ดักเงินดักทองนะครับ
นั่นแน่ เล่นดักกันทุกทางอย่างนี้ เงินทองจะรั่วไหลไปไหนละเนี่ย
อย่างเงี้ย
เอ๊ะแล้วบ้านคุณป๋องนี่มีประตูทางเข้าสองประตูนะฮะอันไหนเป็นด้านหน้าด้านหลังนี่ครับ
สองประตูครับ นี่นี่นั่นหน้า
อ๋อนี่เข้ามาที่ปกติเข้าด้านนี้นะครับ
ครับคือนี่ก็คือเข้าบ้านเนี่ยฮะ
และด้านนู้นที่ที่เรามาเมื่อกี้เป็นอะไรครับด้าน
ก็เป็นโรงรถเข้าข้างหลังบ้านคนงานครับ
อ๋อโรงรถนะครับ พอรถบ้านคุณป๋องนี่อีกประมาณสักยี่สิบคันนะครับ
อะไร <laughs>
ทั้งหมดกี่คันเนี่ยที่ใช้รถเนี่ยฮะ
ก็ห้าหกคันนะฮะ
โอ้
ของลูกด้วยของอะไรเงี้ยฮะของแฟน
แล้วที่สำคัญเนี่ยรถเซียนใหญ่ทั้งทีก็ต้องมีเล่นเลขอีกโอ้โหเลขทะเบียนรถ
ครับ เลขก็มีผู้ใหญ่เมตตาให้มาฮะก็
อ๋อ
คนที่แบบ ชื่นชอบเรามีเลขเขาก็ให้เรามาใช้
นี่ที่เห็นนี่มีหมดนะครับเลขตองสามหรือแม้แต่เลขเก้าซึ่งเลขมงคลสูงสุดของคนไทยนะครับ
ครับ ครับครับ โฟสี่โฟห้า
ครบเซตเลยนะครับ
ครับ
อืม พี่ป๋องบอกเป็นคนไม่ถือโชคถือลางด้านตัวเลข แต่ไปไปมามาไงพี่นี่มีครบทุกเลขเลยนะครับ
และดูฮะแหมมีสิงสาราสัตว์หลายชนิดมากเลยนะครับ
<laughs> คือมีชอบฮะพวกสัตว์ช้างม้า
กวางก็มีนะครับ
กวางกวางครับ
เอ้นี่เป็นเป็นห่วงจุ้ยหรือว่าเล่นของไสยศาสตร์อะไรไหมครับคุณหมอครับ
ไม่ ไม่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 ถือเพราะว่าชอบอะซื้อมาก็ไม่รู้จะไปไว้ไหนก็ตั้งโชว์
แต่ช้างนี่มีเยอะนะตรงนี้มีนี่นี่หน้าบ้านนะฮะนี่ประตูหลักนะครับ
ครับมี ครับ ประตูหลัก
ด้านหลังก็มี
ด้านล่างมี
สองเชือกเบ้อเลยนะครับสองตัวใหญ่ๆนะครับ
ครับ สองตัวมีลูกด้วยที่สระน้ำคือเขาว่าเป็นมงคลเราก็เชื่อความเชื่อเรา
อ๋อ
ก็ก็ดีนะก็ ไว้บ้านก็ทำให้เราแบบ มัน เหมือนมันเป็นเป็นป่านะเรามีต้นไม้แล้วก็มีสัตว์มาวางฮะแต่ว่าผมเนี่ยมันร่วมสมัยพี่เอ๊ะมีช้างมันมีคิวปิดอะไร
อ๋อ อ๋อดู โอ้โหนี่มีเทพเจ้ามาหลายหลายประเทศเลยนะครับ
คือ ทำเนี่ยเหมือนแบบว่า ห้องลูกอยู่ก็อยากให้ลูกมันน่าอยู่อะห้องอะเออก็ม
อ๋อี
เนี่ยคิวปิดเป็นเป็นหินอ่อนนะ ก็เอามาตั้งไว้ตามมุมบ้าน
โอ้โหมีเทพมีเทพีอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนี่ขนมาจากกรุงโรมเลยนะครับเนี่ย
นะฮะ ครับ ครับ <laughs> มันไม่มีที่ตั้งก็เลยตั้งไว้อย่างนี้ก่อน
เรียกได้ว่า ปลูกเรือนตามใจผู้อยู่ของจริง ชอบอะไรก็ใส่ไปตามนั้น จัดหนักจัดเต็ม ทั้งแบบไทยๆและกลิ่นไอฝรั่งล่ะครับอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักสักครู่ แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาล้วงอาณาจักรเซียนพระร้อยล้านกันต่อ กับชีวิตที่ไม่เคยคิดว่าจะมีวันนี้ กฤษนะล้วงลูกพรีเมี่ยมครับ